สวัสดี FC กิติพงศ์หรือเกษตรไทยชายแดนนะครับนะวันนี้มาเพิ่มเติมการเสียบยอดด้านข้าง นะเพื่อเปลี่ยนสายพันธุ์มะม่วงนะครับตัวนี้เป็นม่วงแก้วขมิ้นนะครับเราจะเปลี่ยนสายพันธุ์เป็น เขียวเสวยเหมือนต้นนั้นเห็นไหม ต้นนั้นก็เปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับนะจากต้นมะม่วงอะไรอะลูกกลมๆเล็กๆอะนะ
หัวช้าง
กลายเป็น เขียวเสวยอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เริ่มต้นจากการเอายอดมาเห็นไหมครับเอายอดมาแล้วก็ลิดยอดมันออกนะครับ พอลิดยอดมันออกได้ประมาณนี้นะครับ ไว้ผมก็จะทำการ ฝากนะครับเราจะฝากในกิ่งนี้ก่อน นะครับเราก็จะ ทำแผลเลย ทำแผลให้เขาก่อน เรียบร้อยทำแผลเรียบร้อย ทำแผลเรียบร้อยเราก็จะนี่นะครับ เราจะ ตัด นะครับกิ่งให้เป็นปากฉลาม นะครับยอดพันธุ์ที่เราจะเอามาเสียบนะเป็นยอดเขียวเสวยนะครับเป็นยอดเขียวเสวย เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง นะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะลิดออกเลย นะ อึ๊บ แล้วก็ ฝากเอาไว้ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะพันด้วยเทปพันการเกษตรอันนี้ครับอุปกรณ์ นะครับนี่เทปตัวนี้นะครับเราก็จะพันเลย นะครับเดี๋ยวจะลองทำให้ดู สักหนึ่งกิ่งนะหลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ลองเอาไป นะครับนะเปรียบเทียบศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ เอามาแนะนำนะผมก็จะ พันเลยนะครับ พันเข้าไปเลยให้แนบสนิทดึงให้แน่นนะครับอย่าให้น้ำเข้าได้นะครับ แนบเลยนะครับ ไม่เกิน2 สัปดาห์เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ นะก็คือ นะมันจะแตกยอด นะครับมันจะแตกยอดออกใหม่ นะพอแตกยอดออกใหม่ทีนี้นะครับเราก็จะเปิดผ้าเทปตัวนี้นะเอาออกให้กิ่งนี้เขาเจริญงอกงามพอกิ่งนี้เขาเจริญงอกงามมาจากต้นตอของเขาเป็นแก้วขมิ้นนะครับเราก็จะตัดออก ให้กลายเป็นเขียวเสวยที่นะครับเรา ฝากยอดเสียบกิ่งเอาไว้เสียบยอดอะไรของเขาหรอกนะครับ ผมก็พูดไม่ถูกนะครับ แต่เราได้ทำประสบผลสำเร็จมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนะต้นที่เราทำต้นนู้นใช่ไหมครับต้นนู้นที่เราทำแล้วก็ต้นของแม่ยายนะต้นของแม่ยายนั้นเราก็เปลี่ยน นะจากต้น เขาเรียกมะม่วงอะไรมะม่วงหัวช้างเหรอ ใช่ไหมครับนะไปเปลี่ยนไปเป็นน้ำดอกไม้ให้แกนะครับ นะเราก็เปลี่ยนยอดนะเพื่อ นะเราเอาต้นตอพวกนี้เราปลูกโตแล้วนะครับเราไม่ชอบรสชาติของมัน นะเราไม่ชอบที่จะทานเราชอบที่จะทานอะไรนะครับเขียวเสวยนะ นะเราชอบที่จะทานเขียวเสวยเราก็มาเปลี่ยนเลย นะดีกว่าจะตัดต้น มันทิ้งนะครับ หลายๆท่านไปตัดต้นมันทิ้งก็เสียดายนะครับ ในเมื่อต้นมันโตแล้วเราก็มาเปลี่ยนสายพันธุ์มันพันไปเรื่อยๆครับ อย่าให้น้ำเข้า อย่าให้อากาศเข้า นะครับ เอาให้แน่น นะท่านผู้ชม นะเอาให้แน่นเลยเขาก็จะแนบสนิทแบบนี้เลย นะครับ เทปพวกนี้หาซื้อได้ตามร้านการเกษตรทั่วไปเสร็จแล้วท่านผู้ชม เราก็จะได้ต้นตอของมะม่วงอีกสายพันธุ์หนึ่งนะแต่เราเอาอีกสายพันธุ์เขียวเสวยมาเสียบยอดฝากเอาไว้เนี่ยนะพอเขียวเสวยเจริญงอกงามปุ๊บเราก็ตัดต้นตอพวกนี้ทิ้งเหมือนพวกนี้ครับที่ทำไว้ นี่นะครับที่ทำไว้เอาละนะครับ เป็นการแนะนำกันนะครับเผื่อท่านใดอยากจะ นำไปปรับปรุงต้นสายพันธุ์มะม่วงของตัวเอง จากต้นเดิมที่ ไม่อร่อยนะจะเปลี่ยนมาเป็นสายพันธุ์ที่ตัวเองชื่นชอบนะครับ ก็ลองทำดูฝากแนะนำผมเข้ามาฝากนะกด Subscribe ติดตามนะครับ วันนี้ลากันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ